Plants vs Zombies โอเค ยิงกันทำไมเราก็ยิงซอมบี้สิ เปิดไมค์ยังวะเนี่ย เปิดแล้ว อู้ โอ้ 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 reload อ๋อ ฮิว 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 ปง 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 ไอ้ได้คิวด้วย เย่ ฮิว ฮิวอยู่ไหนอ่ะ reloading อ๋อ ฮิว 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 หมอ เฮ้ย นี่มันคล้ายๆไอ้อันนั้นเลย อะไรวะ คล้ายอะไรวะ เฮ้ย ชุบได้ด้วยเหรอ มึงคือใคร หมอ ฮิวหน่อย โอ้ย โทษเพื่อน บง บง reload reload โอ้ย ระเบิดล่อซอมบี้นี่หว่า บง บง <laughs> ฮ่าว่ะ เฮ้ย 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 อยู่ไหน อยู่ไหน บง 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 หมอ หมออยู่ไหน หมออยู่นู่น ยิงหมอกูตายทำไม เฮ้ย กำแพง กำแพง เยี่ยมมาก เอาไปกิน เอ้ย นั่นมันเพื่อนเรา หมอบได้ปะเนี่ย โอ้ ตาย เปลี่ยนตัวละครตัวไหน เฮ้ยมีคนมาช่วยแล้วละ เอออย่ายิงเพื่อนกู ไม่มีย่องหรือไงวะ โอ้ยกดผิด บึ้ม ภาพสวยดีอ่ะ บูมบูมบูม บูมบูมบูม บูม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  ขึ้นมาหนูขึ้นมา โอ้ยโอ้ย โอ้ย sniper ไปกิน ใช่ ลงลง จบแบบงงๆ Has been อีกสักเกม คราวนี้เราจะมาเป็นซอมบี้กันบ้าง ตัวอะไรดี ไม่เอาไม่เอา เป็นฟู้ดไซเออร์เนี่ยแหละ Go เฮ้ยบินได้บินได้ซอมบี้บินได้ หอตัวไหนหอเลข2เฮ้ยมี damage กระสุนอมตะจ้า เย่1 kill sniper เหรอ sniper เหรอ กระสุนน้อยจังวะ เอ้ย เอ้ยไอตัวบอส มา ออกมา ฮ่าฮ่า โอ้ยโดนกิน วิสฟานาไม่รอใครชุบละ มันยาอะไรเนี่ย นั่นคือยาอะไร เก็บคนดีกว่า คนอยู่ไหน เพาะ อย่ายำกินฉัน เฮ้ยยังไงตัวโกงแม่งก็แพ้ ฝ่ายธรรมะอยู่แล้ว เห็นอะไรแบบๆเนี่ย มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม ฮะไม่ได้แดกกูหรอก กูโดนตัวอะไรยิงตายไปเนี่ย sniper เหรอ โอ้โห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  เอ้ยติด โหดไปละ ไม่มีปืนอะไรไงแล้วเนี่ย อะไรอะไรอะไร เฮ้ยนั่นมันทีมเรา เฮ้ยแล้วก็มีปืน โอเค เก็ตละเก็ตละ เย้ได้คิว เอาน้อยหนาไปกิน ทำไมดูผวากันจังเลย โอ๊ย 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 ใครยิง เออมี sniper อยู่ตรงนี้ โดนรัวๆ เอาน้อยหนาไปกิน ไม่โดนอีก เย่ได้คิว ทีมเดียวกันดิบ้าเอ้ย เฮ้ยมีชาร์จได้ด้วย โอ้ย ทีมแพนชนะอีกแล้ว อ๋อมัน42แล้ว เอาน้อยหนาไปกิน ลาช็อตเขาอีก อุ้ย sniper เฮ้ เฮ้ย โดนชุบ โอเค เอาน้อยหนาไปกิน ตุ้ม แพ้ครับผม แพ้บินอีกแล้ว จบกันแล้วครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย